โอ้ คุณแคทแกงอะไรคะเนี่ย แกงอะไรคะ
แกงฟักใส่หมู
โอ้ ทำไมใส่หมูเยอะจังอะ
จะได้
ฟักอะไร
เยอะ
ฟักเขียวก็ว่าฟักหม่น
ฟักหม่น
<laughs> เยอะนะเนาะ
เยอะ ตุ๋นไว้ก่อน ฟักก่อน
บ่าฟักหม่นเนี่ยกะ
ฟักหม่นยังไม่ใส่
โอเค
เดี๋ยวรอน้ำมันแห้งก่อน
จ้ะ โอ้ แล้วนี่คือบ่าฟักหม่นตี้เยียะไว้แล้วเนาะ ล้างละ อะหยังใส่ใบบ่าฟักไปละกะ เอ้ย ใบก้ม เอ้ย ใบบ่ากรูดไปละกะ
ใส่ไปนิดหน่อยก่อน
อ้าว จากนั้นก็จะใส่บ่าฟักแล้วเจ้า บ่าฟักหม่น
อีกนิดหนึ่งนะคะ
แค่นี้เหรอ อีกนิดหนึ่งก็ได้นะ กินหลายคน มันยุบไหม
ยุบ
ยุบเหรอ
ครับ
อ๋อ แต่เขาบอกว่าแกงแล้วอย่าปิดฝานะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่อร่อย
ทั้งหมู่บ้านเลย
กินทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ <laughs> ไม่คนเลยเหรอ ไม่ต้องคนใช่ไหม
ไม่คน
อ๋อ
เดี๋ยวให้มันยุบก่อน
เหรอ
รู้จักไหมมันยุบอ่ะ
มันนี่อย่างนี้มันต้องแกงใส่ไอ้ไก่บ้านอะเนาะ ถึงจะอร่อย
แกงใส่หม้อนั่นแหละ
แกงใส่หม้อใช่ไหม โอ้โห โหดนะคนทำเนี่ย
โอเค แค่นี้แหละค่ะ
โอ้ นี่ก็คือแก๋งบ่าฟักเต็มหม้อจ้ามาแหมแล้วนะเจ้า นี่ คุณแคทจะมาแก๋งนักได้นักว่า กิ๋นวันค่ำมาใก้ล้ำเหลือ ใผเกยกิ๋นบ้างเจ้าเนี่ย แก๋งบ่าฟักสาวมาฮักอ้ายตึงบ่เอา เปิ้นบอกจาอี้เจ้าคนเหนือ อะหล่อๆๆ หอมขนาดเน่อ หอมมะแขว่น หอมเครื่องเทศ อื้อหือ กิ๋นนะกะ ตักใส่ถ้วยเลย โอเค จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยไปกิ๋นกับข้าวนึ่งได้เลย โอ้โห ควันออกจุ่นๆ หอมมากๆ ลำขนาดแน่ๆ โอเค ไปกิ๋นเลย